ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ขอบคุณคำดูถูกที่บอกว่าผมสู้ไม่ได้ เพชรรุ่งเรืองอ๊อดตึกแดงเผยหลังเอาชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือลงมาได้แบบชนิดหักปากกาเซียนว่า ดีใจมากครับ ไฟต์นี้แจ้งเกิดได้แล้ว หลังจากที่แพ้มาสี่ไฟต์ติด แอบเหนื่อยแอบท้ออยู่ ก็ได้ลูกพี่ให้กำลังใจตลอด ขอให้สู้อีกนิดหนึ่ง ขอบคุณคำดูถูกที่บอกว่าผมสู้ไม่ได้ครับ ผมทำได้แล้ว ลูกเตะลูกนั้นตั้งใจฝึกมาจากค่าย พอได้ดูคลิปเก่าที่คมเพชรถูกปืนกลเตะก้านคอน็อก และฝึกมาเพื่อใช้ท่านี้หวังน็อกคมเพชร ทักษิณเล็กลั่นสยบรุ่งกิจลุ้นยอดมวย ทักษิณเล็กดีเอ็น muaythai มีชื่อลุ้นรางวัลยอดมวยกกทโดยทักษิณเล็กมีคิวขึ้นชกเป็นคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์กับลุงกิจบอลุงโลดวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ณจังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดทักษิณเล็กเผยไฟต์นี้มั่นใจเอาชนะลุงกิจสร้างสถิติเพื่อลุ้นคว้ารางวัลยอดมวยกกทมาครองให้ได้ขอให้แฟนมวยช่วยติดตามและเป็นกำลังใจเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและ ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ผู้กองรันคุมเพชรยินดีอีสานบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนำทีมโดยเสี่ยนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์และเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชประกาศแต่งตั้งผู้กองรันร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานเป็นแกนนำผู้ดูแลนักมวยในเครือข่ายเพชรยินดีภาคอีสานทั้งหมดหัวหน้าคณะท่านใดที่จะนำมวยมาชกในสายศึกเพชรยินดีให้ติดต่อเสนอผ่านทางผู้กองรันได้เลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งเสี่ยโบ๊ทเผยผู้กองรันเป็นคนดีมีคุณธรรมเป็นที่รักของคนมวยภาคอีสานเท่าที่ร่วมงานกันมาเป็นคนจริงใจรักพวกพ้องจึงได้แต่งตั้งให้เข้ามาร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาวงการมวยให้เดินหน้าต่อไป ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน